ภาพล่าสุดสงกรานต์ทำเอาหลายคนอดห่วงไม่ได้หลังมีข่าวว่าไฮโซคนดัง สงกรานต์เตชะณรงค์ประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานยนต์ชนรถกระบะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วัน จากเรื่องราวที่หลายคนตกใจเมื่อทราบข่าวของสงกรานต์เตชะณรงค์ประสบอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกซี่โครงหัก และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช โดยเข้าห้อง ไอ ซี ยู นานถึง เจ็ด วัน ล่าสุดได้ออกจากโรงพยาบาลและไปพักรักษาตัวต่อที่บ้านแล้ว โดยเราจะเห็นภาพที่สงกรานต์เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลไปแล้วบ้าง ที่เขาได้โพสต์ลงอินสตาแกรมเมื่อวันที่ แปด เมษายน เราจะพาไปส่องภาพหลังเกิดอุบัติเหตุ เห็นบาดแผลชัดที่สงกรานต์ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมกับคำขอบคุณทีมแพทย์และบุคลากรทุกคนที่ช่วยเหลือ เราขอให้คุณสงกรานต์หายไวๆนะคะ